สวัสดีค่ะ ครูเมย์จาก ทรี ซี Art and Creative นะคะ เรียนรู้ coding สนุกสนาน เข้าใจง่าย เสริมทักษะรอบด้าน พร้อมเข้าสู่การศึกษายุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ คอร์สเรียนนี้เราจะได้มาสนุกกับ Smart Home สร้างบ้านจิ๋วด้วย micro:bit กันนะคะ คอร์สเรียนนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น สอง คอร์สเรียนด้วยกันนะคะ คอร์สเรียน Smart Home หนึ่ง ก็คือ อันนี้นะคะ สองห้องนี้ค่ะ สองห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัว และห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนคอร์ส Smart Home สอง นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของชั้นบนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเจ้าบ้านจิ๋วหลังนี้กันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ประตูค่ะ อ่า เห็นไหมคะว่าเราสามารถเปิดประตูโดยการกดปุ่มสั่งตรงนี้ได้เลย แต่การกดปุ่มนั้นนะคะ ก็ยังเป็น manual อยู่นะคะ ไม่พอค่ะ เราต้องทำเป็น automatic เลยเนาะ แนะนำตัวละครกันเลยค่ะ นี่เจ้าของบ้านของเรา เปิดประตูหน่อยครับ เห็นไหมคะว่าประตูของเราสามารถเปิดได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ ชะดัด อ่า ปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นระบบควบคุมไฟในบ้านนะคะ เราสามารถสั่งให้ไฟติดสีหลากหลาย ด้วยการสั่งงานในรูปแบบต่างๆได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวครูเมย์ลองเล่นให้ดูนะคะ อ่า จึ้ง ไฟเป็นสีนะคะ อ่า ดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีเรนโบว์เลย ต่อไปก็เป็นระบบการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ เดี๋ยวคุณเมย์ลองเล่นให้ดูนะคะ เปิดไฟจ้า ติดไหมคะ ไม่ติดใช่ไหมคะ ไม่ชอบพูดเพราะใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่ เปิดไฟ อ่า นี่ ต้องกระตุ้นหน่อยนะคะ นี่ไฟถึงติด ปิดไฟ อ่า เปิดไฟจ้า เปิดไฟ <laughs> ต้องโหดหน่อย อ่า อันนี้ก็จะเป็นการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ เดี๋ยวลองดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่า ไปอีกทีนะ อ่า ปิดไฟ เห็นไหมคะ อันนี้น้องๆคงเคยเห็นในพวกซีรีส์อะไรหนังต่างๆนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีระบบการเปิดปิดไฟอัตโนมัติโดยใช้เสียงแบบนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเราก็มาเข้าครัวกันเลยนะคะ อ่า เตาไมโครเวฟนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอุ่นขนมกันนะคะ อ่า เดี๋ยวมีเล่นให้ดูนะคะ เอาอุ่นกี่วิดีเอ่ย อ่า เอาสักสามวิแล้วกันนะคะ อ่า ลองดูนะคะ อ่า น้องๆเห็นไหมคะ เตาไมโครเวฟของเรามีการทำงานแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ อ่า เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ อันนี้นะคะ น้องๆก็จะเห็นว่าเรามีการสามารถตั้งเวลาได้ อ่า เมื่ออุ่นเสร็จก็จะมีการแจ้งเตือนเราด้วย ส่งเสียงแจ้งเตือน แล้วก็ไฟดับจบการทำงานนะคะ เดี๋ยวคุณเมย์ลองเล่นให้ดูอีกทีไหมคะ อ่า ลองดูนะคะ อ่า คราวนี้เอาสักสี่วิเลย อ่า นะคะ ขนมอยู่ในเตาแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า เริ่มค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ก็จะเตาไมโครเวฟของเราก็จะทำงานไปเรื่อยๆ ตึ๊ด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 โอเค เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ไฟดับพร้อมรับประทานเลยค่ะ มาถึงในส่วนของการสร้างความสุนทรีกันในบ้านบ้างนะคะ นั่นก็คือบันไดเปียโนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลอง test เสียงก่อนนะคะ เฮ้ย มีเสียงจริงด้วยอ่ะ อ่า ลองเล่นเลยนะคะ อ่า ก็จบไปแล้วนะคะ กับเพลง Jingle Bell ของเรา เราก็จะประยุกต์ไฟกับเสียงเข้าด้วยกันนะคะ ให้กลายเป็นห้องคาราโอเกะของเราเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวครูเมย์ลองเล่นให้ดูนะคะ เอาเพลงแรกเพลงอะไรดีนะ เนี่ย Baby Shark ก็มานะคะ อ่า คราวนี้วิเร็วไปเต้นไม่ทันค่ะ อ่า เราก็สามารถปรับ tempo ได้ นะคะ เมื่อกี้เร็วไปนะคะ อันนี้ก็เอาช้านิดนึง แก่แล้วเต้นไม่ไหวค่ะ <laughs> เปลี่ยนเพลงบ้างนะคะ ชึดๆ อ่า นี่ วิบวับก็มา <laughs> เนอะไป อ่า เดี๋ยวเรามาเพิ่มก่อนนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า อ่า มาแล้ว อ่า เอามามา อ่า เจนนุ่นโบก็มานะคะ นี่มีหลายเพลงค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ น้องๆก็จะสามารถทำได้เองจากชุดอุปกรณ์ชุดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณเมย์เปิดให้ดูค่ะ โดยในชุดนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้น้องครบเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะแยกไว้ให้น้องๆแต่ละห้องเลยนะคะ แล้วก็จะมีชุด ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้น้องๆครบชุดเลยนะคะ อ่า เป็นชุดนี้นะคะ ซึ่งในกล่องอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะคะ น้องๆก็จะสามารถสร้าง smart home ได้ด้วยตนเองได้เลยค่ะ วิธีการเรียนนะคะ หากน้องๆกำลังทำ อี พี ไหนอยู่นะคะ ครูเมย์แนะนำให้น้องๆดู อี พี นั้นให้จบก่อนนะคะ เมื่อดูจบแล้วนะคะ ก็ค่อยลงมือทำพร้อมกับเปิด อี พี นั้นดูอีกรอบหนึ่งนะคะ การเรียนแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้น้องๆได้รู้ว่าในแต่ละ อี พี นั้นน้องๆจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาลำดับการทำงานตามความถนัดของตนเองได้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็คือสีอะคริลิกค่ะ ตามที่น้องๆชอบเลยนะคะ ว่าอยากตกแต่งบ้านเป็นสีอะไรก็เตรียมสีนั้นไว้ได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปก็ พวกอุปกรณ์ จานสี พู่กันนะคะ อันนี้นะคะ จานสีพู่กันนะคะ พวกแก้วน้ำ ไว้ล้างพู่กันนะคะ ผ้าไว้เช็ดนะคะ เตรียมให้พร้อมนะคะ เวลาเราทำก็จะได้ไม่ต้องลุกขึ้นไปหาอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ แล้วในส่วนของการติดนะคะ ก็จะมีกาวร้อนนะคะ ปืนกาวค่ะ กรรไกรนะคะ เผื่อถ้าอยากจะตัดตกแต่งตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็เตรียมเอาไว้เลยค่ะ ส่วนอันนี้ เทปกาวนิโต้ถ้ามีนะคะ ก็เอามาเพื่อเป็นตัวช่วยหนึ่งในการที่ให้น้องๆตกแต่งชิ้นงานของเราให้ดูสวยงามนะคะ พร้อมสนุกกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ